สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์เช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงคนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ โดยคำพยากรณ์จะคลุมเนื้อหาอยู่ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่ง เมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีต่อจิต สิ่งที่ดีต่อใจ สิ่งที่เป็นพลังงานบวกนะคะ และถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจ ก็ปล่อยเลยไป อย่าได้เก็บมาคิด อย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้ เป็นไกด์ไลน์ได้ อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี อาจารย์จะพยากรณ์ในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ แล้วก็เลขนำโชคค่ะ กองนี้เป็นเลขนำโชคนะคะ กองนี้เป็นไพ่แนะนำค่ะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงของท่าน ชะตาของท่านนะคะ จะเป็นอย่างไร จะมีอะไรเปลี่ยนแปลง หรือว่ามีอะไรต้องระมัดระวัง ก็ลองให้ไพ่เป็นตัวพยากรณ์ เป็นตัวชี้แนะดูค่ะ อาจารย์จะดูทางด้านการงานก่อนนะคะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี การงานค่ะ พลังงานใบแรกนะคะ The Emperor ใบที่สอง Death ใบที่สาม Six of Pentacles สุดท้าย Eight of Cups พลังงานใบแรกที่เห็นนะคะ The Emperor The Emperor นี้เป็นพลังงานที่ดีนะคะ เป็นความยิ่งใหญ่ เป็น ความที่บ่งบอกถึงมหาอำนาจนะคะ ผู้ที่มีอำนาจ ผู้ที่มีความพร้อม ผู้ที่มีความเก่งความสามารถทุกอย่างอยู่ในตัวนะคะ เพราะว่า The Emperor คือจักรพรรดิ ถ้ามองทางด้านหน้าที่การงานนะคะ ท่านประสบความสำเร็จถึงขั้นสูงสุดนะคะ ได้เป็นผู้นำ ได้เป็น ผู้ที่ถือว่าเป็นที่นับหน้าถือตายกย่องของคนทั่วๆไป ของคนในสังคม เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปค่ะ ถ้าเป็นธุรกิจก็เป็นธุรกิจที่ระดับล้านขึ้นไปนะคะนี่ก็คือเป็นใบที่บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่มากๆ ไพ่ใบต่อมานะคะ Death Death นี้หมายถึงการจบการสิ้นการพลัดพรากนะคะ อาจารย์จะมองอยู่สองแง่นะคะ สองใบนี้เมื่อมาขยายกัน ความยิ่งใหญ่ของท่านที่ท่านเคยยิ่งใหญ่ตอนนี้มันจบลงแล้วนะคะเหมือนกับว่านะคะบางท่านนะ อาจจะนะคะอาจจะออกจากงานนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเกษียณอายุราชการไหมนะคะไพ่ใบนี้นะคะเป็นการจบการสิ้นแบบสวยงามก็ได้เพราะว่าไพ่ใบแรกเป็นไพ่ดีใช่ไหมคะ เกษียณอายุราชการออกจากงานนะคะออกเพราะว่าเป็นไปตามวาระนะคะถึงวาระที่ออกนะคะหรือท่านที่ประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจทางด้านการงานท่านได้วางมือให้กับลูกหลานไปแล้วนะคะให้สืบทอดทายาทให้ทายาททำต่อนะคะนี่นี่คือมองในแง่ดีของสองไพ่นี้ที่มาขยายกัน แต่ถ้าในแง่เสียนะคะเดทนี้นะคะอาจจะหมายถึงว่าช่วงนี้ท่านอาจจะหยุดจากงานที่ท่านเคยทำออกจากงานที่ท่านกำลังทำนะคะเป็นการจบเป็นการพักชั่วคราวทำไมอาจารย์ใช้คำว่าพักชั่วคราวเพราะว่าไพ่สองใบต่อมานี้เป็นไพ่ดีค่ะ เหมือนกับว่านะคะถ้าท่านออกจากงานนะคะออกจากงานไม่ใช่ออกแบบเกษียณอายุราชการหรือออกตามวาระหรือออกเพราะว่าเริ่มต้นงานใหม่ที่ท่านเห็นอยู่แล้วแต่นะคะแต่ท่านมีความจำเป็นที่ต้องออกนะคะอาจจะเพราะว่าหน่วยงานนั้นยุบตัวลงหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงต่างๆเกิดขึ้นนะคะท่านจำเป็นต้องออกแต่ว่าการออกงานของท่านนะคะไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเลยเพราะไพ่ใบต่อมาหกเหรียญกับหนึ่งถ้วยหกเหรียญกับหนึ่งถ้วยนี้คือความสำเร็จคือสิ่งที่ท่านรอแล้วท่านจะได้ตามที่ท่านต้องการ หกเหรียญนะคะหกเหรียญ ตัวของท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีเองนะคะท่านจะมีคนดูแลมีคนช่วยเหลือหกเหรียญนี้เป็นสัญลักษณ์ของเศรษฐีให้ทานนะคะถ้ามองคือการดูแลช่วยเหลือคนอื่นที่เราเคยดูแลมาตลอดช่วยเหลือคนอื่นมาตลอดถ้าเราอยู่ในสภาวะที่ตกงานนะคะออกจากงานท่านจะมีคนอุ้มชูมีคนพาไปทำงานมีคนแนะนำนะคะ ใบสุดท้ายหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยคือความสำเร็จค่ะความสำเร็จจากงานจากสิ่งที่ท่านมุ่งหวังจากสิ่งที่ที่ท่านตั้งเป้าไว้นะคะถ้าเป็นการเรียนก็สำเร็จตามที่ต้องการถ้าเป็นการหางานก็ได้ตามที่ต้องการถือว่าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงทางด้านหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวงานประจำนะคะงานรับจ้างงานทั่วๆไปนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วก็จะเจริญรุ่งเรืองนะคะ ก็คือนะคะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอาจจะช่วงนี้นะอาจจะรู้สึกว่าตัวเองตกงานแต่ไม่นานท่านจะได้งานตามที่ท่านต้องการเพราะไพ่สองใบนี้เป็นไพ่ที่ขึ้นบอกว่าสำเร็จ และที่นะคะและที่อาจารย์อยากย้ำนะไพ่เดทขึ้นมากับไพ่ The Emperor นี้นะคะเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าอาจจะเป็นว่าออกงานตามวาระหรือว่าถึงวันที่ท่านเห็นว่าท่านถึงที่สุดแล้วไม่อยากทำต่อท่านวางมือนะคะ ไพ่สองใบนี้เป็นไพ่ดี มีมีความคิดที่บอกว่าเป็นไพ่ อาจจะบ่งบอกไปในทางไม่ดีอยู่แค่นิดหน่อยก็คือว่าท่านตอนนี้ท่านอาจจะออกจากงานเพื่อเริ่มต้นใหม่แค่นั้นเองนะคะไม่ได้เป็นปัญหาไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านการเงินค่ะ ใบแรกนะคะ Five of Cups ห้าถ้วย Five of Swords Page of Wands King of Pentacles การเงินนะคะใบแรกห้าถ้วย ห้าถ้วยนี้การเงินของท่านรู้สึกว่าช่วงนี้นะคะอาจจะมีรายจ่ายเยอะเงินออกกระเป๋ามากจนเครียดจนไม่สบายใจนะคะถือว่ามีปัญหาหนักเหมือนกันแล้วใบต่อมาเป็นห้าดาบนะคะห้าดาบก็คือภาระที่ต้องรับผิดชอบภาระที่ต้องใช้จ่ายภาระที่ท่านหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะท่านจำเป็นจะต้องเอาเงินไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเอาไปใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นนะคะอาจจะเป็นไปลงทุนนะคะลงทุนหรือการสร้างบ้านซื้อรถซื้ออะไรก็ได้ แต่ว่านะคะ เพื่อเมื่อท่านทำแบบนี้แล้วความรู้สึกของท่านเป็นไงก็คือเครียดนะคะเครียดมากเหมือนกันไม่สบายใจบางครั้งก็คิดว่าสิ่งที่เราทำไปถูกต้องหรือยังนะคะทำไมเรารีบจังเมื่อเรารีบก็จะเกิดปัญหาการเงินการเงินขาดขาดติดติดขัดขัดอย่างนี้นะคะ อีกส่วนนะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะเด็กถือไม้เท้าบางท่านนะคะอาจจะเป็นเสียเงินไปเพราะว่าเป็นการเริ่มต้นงานใหม่นะคะการเริ่มต้นงานใหม่ไม่ว่าจะงานอะไรก็ตามต้องมีการใช้จ่ายเงินนะคะอาจจะเป็นที่พักที่อยู่อาศัยค่าเดินทางค่าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายทุกอย่างการทำสัญญาการทำ สัญญาผูกมัดหรือว่าการมัดจำต่างๆที่ท่านต้องจ่ายนะคะเนี่ยท่านก็จะหมดไปกับสิ่งนี้ได้เหมือนกันชาววันพฤหัส ใบสุดท้ายเป็นราชาเหรียญราชาเหรียญนี่คือความร่ำรวยความมั่งคั่งนะคะความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงินค่ะ สรุปแล้วนะคะท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีดวงของท่านทางด้านการเงินตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนนะคะใบแรกก็คือ ปัญหาหนี้สินที่เกิดจากการเอาเงินไปลงทุนหรือว่าการเริ่มต้นงานใหม่นะคะแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าซื้อบ้านซื้อรถ ทำให้เกิดหนี้สินโดยที่ท่านคิดว่าท่านยังไม่พร้อมแต่ท่านได้ซื้อไปแล้วทำไปแล้วนะคะแต่ใบสุดท้ายนี้นะคะเนี่ย ถือว่าความมั่นคงมั่นคงก็จะตามมาเหมือนกันนะคะท่านเจอปัญหาก็จริงนะคะแต่ว่าถ้าใบสุดท้ายเป็นไพ่ดีแบบนี้นะคะอาจารย์ก็ยังเชื่อว่าผลต่างๆที่เกิดจากการเพียรพยายามของท่านนะคะในการที่ใช้เงินหรือว่าเอาเงินไปทำในสิ่งที่มันถูกต้องแล้วนะคะก็จะส่งผลให้ท่านเจริญรุ่งเรืองหรือว่ามีทรัพย์สมบัติมีเงินเพิ่มมากขึ้นเพราะใบสุดท้ายเป็นราชาเหรียญยังบ่งบอกว่ามีความมั่นคงมีสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นทางด้านการเงินค่ะ ช่วงนี้ถ้าเครียดก็อดทนก่อนนะคะอ่าก็พยายามทำใจหน่อยว่ามันเป็นช่วงเป็นระยะหนึ่งที่เราต้องเจอนะคะปัญหาทุกคนเจอแน่นอนจะหนักจะเบาจะมากจะน้อยแต่ให้เชื่อมั่นว่าปัญหานั้นมันจะผ่านไปได้ค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านความรักนะคะคนโสด คนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจน คนโสดนะคะใบแรกค่ะ Knight of Pentacles ใบที่สอง Four of Wands คนโสดนะคะช่วงนี้นะ ปักนี้เป็นดวงดีค่ะเป็นสิ่งดีๆนะคะ อัศวิน เหรียญนะคะ Knight of Pentacles อัศวินเหรียญนี้ท่านกำลังจะมีคนที่ถูกใจเดินทางเข้ามาหานะคะแล้วขยายด้วยสี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้านี่หมายถึงการแต่งงานเลยนะคะมีโอกาสสานสัมพันธ์ถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานนะคะน่าจะเป็นคู่กันไหมนะคะเจอกันแล้วก็ผูกพันสมัครรักใคร่นะคะเนี่ยสองใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ดีนะคะโอกาสที่จะเดินเคียงคู่โอกาสที่จะ สานสัมพันธ์ถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานมีเยอะนะคะ ต่อไปท่านมีที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนใบแรกนะคะ The Hierophant ใบที่สอง Two of Pentacles รู้สึกว่าท่านทั้งสองเกิดความไม่ไว้วางใจกันไม่มั่นใจนะคะ The Hierophant นี้นะคะจะถ้ามองในแง่ความรักท่านอาจจะเจอคนที่มีอายุมากกว่านะคะหรือไม่ก็ท่านครองชีวิตโสดมานานพอท่านคิดจะแต่งงานนะคะถึงขั้นความรักสุดงอมแล้วท่านก็รู้สึกลังเลใจก็คือสองเหรียญ โดยรวมนะคะท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะถ้าดวงแบบนี้ก็แสดงว่าความรักอยู่ในช่วงของการลังเลอยู่ในช่วงของการตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะก็ให้ค่อยๆคิดให้เวลาเป็นเครื่องตัดสิน เราอาจจะเคยใช้ชีวิตโสดมานานหรือว่าคบกันแล้วก็ ขึ้นไฮโลแฟนเนี่ยมันมันไม่หวานนะคะมันเป็นความรักที่ไปได้เรื่อยๆนะคะแต่ว่ามีความสุขไหมมีความสุขก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าเขารักเราไหมเขาจริงใจไหมแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะเพราะว่าไฮโลแฟนยังไงก็คงไม่ใช่ความรักที่หวานนะคะไม่ใช่ว่าจะต้องโทรหากันทุกวันจะต้องจีจ๋าจะต้องอะไรยังไงเพียงแต่ว่าความอบอุ่นความห่วงใยมีแน่นอนค่ะบางครั้งก็เกิดความไม่ไว้วางใจกันหรือไม่มั่นใจค่ะ ต่อไปคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนค่ะ ใบแรกขึ้นสองดาบนะคะ Two of Swords ใบต่อมา Seven of Wands ท่านที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะสองดาบนี้ไม่ดีเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ มีอะไรค่อยพูดค่อยคุยกันนะคะ เหมือนกับว่าท่านทั้งสองเจอปัญหา แล้วก็ไม่ยอมพูดไม่ยอมคุย ไม่ยอมเจรจาแล้วไม่ยอมเปิดตาเปิดใจนะคะ ว่าปัญหามันคืออะไรไม่แก้ที่เหตุนะคะ ต่างฝ่ายพอเจอปัญหาแล้วต่างฝ่ายก็ต่างเงียบ ต่างฝ่ายต่างนิ่งอย่างนี้นะคะ ใบต่อมาเป็นเจ็ดไม้เท้าเจ็ดไม้เท้านี่บอกว่าความรักของท่านนะคะ เริ่มจะมีคนอื่นเข้ามานะคะ เจ็ดไม้เท้านี่เป็นการแข่งขันอาจารย์เปิดเพิ่มนะคะ ไพ่ที่ได้นะคะเป็น Four of Cups สี่ถ้วยค่ะ เป็นความเสียใจเป็นความผิดหวังค่ะ ท่านที่มีสถานภาพชัดเจนในด้านความรักนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน จากหน้าไพ่เป็นความรักที่ไม่สมหวังค่ะ เป็นความรักที่ต้องเลิกราหย่าร้าง เป็นความรักที่ต้องหันหลังให้กัน เกิดความไม่แน่ใจ เกิดความลังเลต่างๆ เพราะว่ามีคู่แข่งเข้ามา มีคนอื่นเข้ามา แล้วก็อาจจะเอาไปเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบว่าคนใหม่กับคนเก่าเป็นอย่างไร หรือแม้แต่บางครั้งอาจจะเปรียบเทียบชีวิตรักของตัวเองกับชีวิตคนอื่น แล้วก็ไม่มีความสุข รู้สึกว่าไม่ไม่ได้ดังใจ ไม่สมหวังในสิ่งที่เราเป็น ไม่พอใจในสิ่งที่เรามีนะคะ ท่านก็จะมีโอกาสที่จะหันหลังให้กันหรือเลิกลาหย่าร้างมีเยอะนะคะ แต่ว่าเป็นแค่โอกาสที่จะเกิดขึ้นนะ ถ้าท่านสามารถประคับประคองความรักไว้ได้นะคะ พยายามพูดพยายามคุยกัน มีปัญหาหนักอกหนักใจอะไรก็คุยกัน ไม่เข้าใจกันก็ขอให้คุยกันนะคะ ถ้าคุยกันไม่ได้ก็ให้นิ่งนะคะ อาจจะแยกห้องกันนอนนะคะ อยู่ห่างกันสักพักหนึ่ง ลองดูใจตัวเองนะคะ ต่างคนต่างดูใจตัวเอง เราดูใจเรา เขาดูใจเขา จนมั่นใจแล้วนะคะ ถึงมาคุยกัน อาจจะสานสัมพันธ์ต่อได้ ความรักนั้นอาจจะยังอยู่เหมือนเดิมได้ค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านโชคลาภนะคะ โชคลาภขึ้น Ace of Swords นะคะ แปดดาบ แปดดาบถ้าโชคลาภแบบฟลุกๆในช่วง สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้คงยังไม่มีนะคะ ไพ่ใบนี้ไม่ใช่ไพ่โชคไพ่ลาภค่ะ ต่อไปดูสุขภาพนะคะ สุขภาพขึ้น Ten of Pentacles สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ถ้าป่วยก็ป่วยเล็กๆน้อยๆธรรมดาค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูเลขโชคลาภนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบพฤศจิกายนนะคะ คำพยากรณ์จะเป็นอย่างไรบ้าง เลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายนจากไพ่ยิปซีนะคะ ใบแรก The Sun เลขหนึ่งกับเลขเก้า ใบที่สอง Judgment นะคะ เลขสองกับเลขศูนย์ และใบสุดท้ายคือเลขสี่ค่ะ นี่เป็นเลขนำโชคสำหรับท่านนะคะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี โชคลาภขุมทรัพย์ของท่านเกิดจากการทำบุญทำทานคือ Judgment นะคะ ก็หมั่นทำบุญทำทานเข้าไว้เยอะๆ บริจาคลงศพอยู่ยาปล่อยชีวิตสัตว์นะคะ ให้สิ่งดีๆกับคนอื่นแล้วเราจะได้สิ่งดีๆนั้นกลับมาค่ะ ต่อไปเป็นไพ่แนะนำค่ะ ไพ่แนะนำจากไพ่ออราเคิลนะคะ จะแนะนำท่านว่าอย่างไรบ้าง ไพ่แนะนำนะคะจากไพ่ออราเคิล ใบแรกนะคะ Caring Connections ใบนี้บอกว่านะคะ ความรู้สึกที่ห่วงใยความผูกพันความสัมพันธ์ต่างๆที่เคยมีให้กันนะคะความหมายของหน้าไพ่ตรงนี้บอกว่านะคะความรักความผูกพันยังมีอยู่นะคะจะเกิดปัญหาหรือว่ามีอะไรที่เข้ามากระทบแต่ว่าความห่วงใยก็ยังมีให้กันเสมอเหมือนกับว่าตัดกันไม่ได้ตัดกันไม่ขาดนะคะจะเจอปัญหาเจอความทุกข์ใจอะไรสิ่งนี้ก็ยังเหมือนกับว่ายังมีความผูกพันยังรู้สึกดีๆให้กันค่ะหรือถ้ามองในแง่หนึ่งในช่วงนี้นะคะถ้าท่านเจอปัญหาเจออุปสรรคไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าที่การงานนะคะการเงินความรักท่านก็ยังมีคนที่คอยดูแลมีคนที่คอยห่วงใยท่านค่ะ ใบต่อมานะคะ Victory ชัยชนะนะคะให้เชื่อมั่นเสมอว่า ท่านมีชัยชนะอยู่ในมือนะคะท่านมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จมีโอกาสที่จะสมหวังในสิ่งที่ท่านต้องการค่ะเพียงแต่ว่าอย่าละความพยายามนะคะอย่าทิ้งอย่าทิ้งเป้าหมายอย่าทิ้งสิ่งที่ตัวเองมุ่งมั่นแล้วท่านจะสมสมหวังหรือสำเร็จค่ะ ใบต่อมานะคะ attachment นะคะเอกสารแนบหรือการแนบไฟล์ไพ่ใบนี้เป็นการผูกติดยึดติดกับอดีตที่ผ่านมานะคะท่านนะคะท่านเหมือนกับว่าเอาอดีตที่ท่านผิดหวังเอาอดีตที่ท่านเสียใจหรือการล้มเหลวต่างๆในชีวิต มาทำให้ท่านไม่ไม่กล้าที่จะก้าวเดินไม่กล้าที่จะตัดสินใจทำนะคะไพ่ใบนี้แนะนำว่า ถ้านะคะถ้าท่านมีอดีตที่ทำให้ท่านผิดหวัง มีอดีตที่ทำให้ท่านเสียใจหรือว่าล้มเหลวไม่ประสบผลสำเร็จให้ตัดตรงนั้นไปนะคะอย่าเอามาผูกติดอย่ามายึดติดให้คิดว่าท่านจะเจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่าท่านจะต้องลืมอดีตแล้วก้าวไปข้างหน้านะคะไพ่จะแนะนำแบบนี้ ใบสุดท้ายนะคะ Angel of Love นะคะนางฟ้าแห่งความรักค่ะนางฟ้าแห่งความรักนะคะเป็นไพ่ดีๆเป็นความรักนะคะที่ท่านมีให้กับทุกๆคนนะคะท่านเป็นคนที่มีจิตใจดีจิตใจงดงามมีความเมตตานะคะมีการดูแลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนอื่นเหมือนกับนางฟ้านะคะจิตใจดีที่คอยยื่นมือช่วยเหลือคนอื่นเพราะฉะนั้นนะคะเมื่อเรามีสิ่งนี้เราก็ต้องได้สิ่งนี้ตอบนะคะไพ่จะแนะนำว่าขอให้นะคะขอให้ท่านทำจิตใจของท่านให้มีความสุขให้มีความเมตตาแล้วท่านจะได้ความรักได้ความเมตตากลับขึ้นมาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะก่อนที่จะจบการพยากรณ์นะคะอาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ